สวัสดีครับ มาพบเจอกันคือเขาพี่น้อง กับช่องวิถีเรียบง่ายสไตล์บ้านเฮา วันนี้สิพามาเบิ่งรอบเพื่อเก่าพี่น้อง พาออกมาเบิ่งทุ่งนาพี่น้องนี่แหละครับเขา เริ่มเขาเริ่มเริ่มเริ่มเหลืองแล้วครับเม็ดเริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ย เริ่มนะครับร้อยหาครับนี่ น่าจะประมาณบ่เกินสิ้นเดือนนี่ครับได้เกี่ยว เริ่ม เขาเริ่มเหลืองนะครับ เหลืองเป็นหมองครับเนี่ยครับ กับบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับอีสานบ้านเฮา บรรยากาศ เย็นๆครับ แต่ก็บ่ค่อยเย็นส่ำใดครับพอ อุ่นๆ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องพาเบิ่งธง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบพี่น้องไปมายามรอบ เอาเลยให้ ให้เบิ่งทุ่งนาก่อนพี่น้องนี่แหละทุ่งนาอีสานบ้านเฮา กับบรรยากาศ นะครับ อันนี้สิเป็นสระที่ผมเลี้ยงปลาเนาะอันนี้ธง เถียงนาครับเถียงเอาไว้หลบฝนครับเฮ็ดเอาไว้หลบฝนหลบ แดดซื่อๆครับบ่ได้เฮ็ดแบบมาตรฐานครับ แต่อนาคตก็บ่แน่ครับถ้าเบิ่งอนาคตทางหน้าครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ปลาในสระเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้หัวอาหาร สิให้เบิ่งเนาะว่าโตใหญ่เลย หลายบ่โตใหญ่ส่ำใดครับ อ่ะพี่น้อง ให้เบิ่งปลาในสระพี่น้องที่ผมเลี้ยงไว้บ่ได้เลี้ยงขายครับเลี้ยงไว้กิน ปลานะครับมีปลานิ่นปลาตะเพียนปลาใน ปลานวลจันทร์ครับปลาดุก ผมเลี้ยงหลายอย่างครับ เลี้ยงไว้กินซื่อๆ คันคนซื้อก็ขายครับ <laughs> คันคนสนใจสิเอาไปกินเนาะ ก็ขายแน่กินแน่ แต่ส่วนมากก็บ่ได้ขายดอกพี่น้องเอากิน นี่ครับ ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง มันบ่ยานคนพี่น้องเบิ่งเนี่ยไกลๆนะครับ ปลานิ่นนะ ฮะพามาเบิ่ง ปลาแล้วสิพาไปเบิ่งไปยามรอบพี่น้องสิได้ลุ้นบ่มื้อนี้สิได้กับเขาบ่ ไปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบพี่น้อง อันนี้มองผมเปิดน้ำ ผมเปิดน้ำออกจากสระ เพราะว่าผมระบายน้ำออกน้ำมันหลายผมเลยระบายออกตัวนี้ ครับ โอ้มีปลาบื้น ปลาบื้นเขาซาครับนี่ครับ นี่ครับ ห้อยห้อยปลาบื้นครับเกลี่ยงตับเลย มันสิเป็นเกลี่ยงสีครับมันสิบื้นเขาซาครับน้ำแห้ง ไปครับ เอาไปลุ่นหลอบกัน สิได้ลุ่นบ่พี่น้อง อ้าวมาถึงแล้ว โอ้เงียบพี่น้อง เงียบเลยครับ สิได้ลุ้นบ่น้อครับ คือเงียบแห้งแท้ นะ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง สิได้ลุ้นบ่ โอ้ยเงียบพี่น้อง คือสิบ่ได้ลุ้นครับ โอ้มีโตอยู่ครับ นี่ครับ ปลาเข็งตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลากระเดิด อืม กระสันเฮาสิบ่ยกครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไว้ ไว้มาเบิ่งมื้ออื่นครับเพราะว่ามันถึกน้อยจะได้มันก็บ่ตายครับเพราะมันมีน้ำ เดี๋ยวเฮามาไว้เบิ่งมื้ออื่นกันครับเฮามาลุ้นกันมื้ออื่นต่อ มื้อนี้บ่หมานครับมื้อนี้ <laughs> หมานโตสองโตบ่ยกครับ บ่หมานครับนะเอาไว้ลุ้นมื้ออื่นครับเดี๋ยว อาจสิมาเบิ่งมื้ออื่นมาลุ้นกันมื้ออื่นครับ ว่าสิได้บ่พี่น้อง อ่ากับบรรยากาศครับอีสานบ้านเฮาทุ่งนา สิกลายเป็นทุ่งสีทองแล้วพี่น้อง จากทุ่งสีเขียวสิกลายเป็นทุ่งสีทองแล้วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งไว้เบิ่งไว้นี่แหละอีสานบ้านเฮาครับ วิถีชีวิตชาวนา เห็นแบบนี้ก็มีกำลังใจครับแต่เสียอย่างเดียวครับเขาราคาถูก บ่ไหวครับ บ่คุ้มค่าก็ลงทุนครับแต่ว่า มันก็คือว่าอะไรพี่น้องมันเป็นวงจรของ เขาเนาะ เอาละพี่น้อง มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่หมานมื้อนี้มาพาเบิ่งรอบ ไปแล้วครับมื้อนี้ ค่ำแล้วตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้องเบิ่ง ไปแล้วเด้อพี่น้องสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย